สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับถามพี่ประสงค์กันดีกว่าว่าอยู่กับ Giffarine มาหลายปีแล้วเนี่ย
ครับ
พี่มองว่าเสน่ห์ของ Giffarine หรือความสวยงามของ Giffarine เท่าที่พี่สัมผัสมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็เสน่ห์ของธุรกิจนี้นะครับที่ผมได้สัมผัสแล้วก็ลงมือทำเนี่ยนะครับ
ครับ
เสน่ห์ของธุรกิจนี้ก็คือว่า หลักๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปทำธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยนะครับ รายได้ยิ่งมากขึ้นปัญหาก็ยิ่งเยอะตาม
อืมครับ
แต่เสน่ห์ของธุรกิจกิฟฟารีนก็คือว่าปัญหาก็คือปัญหาเดิมๆนะแก้ไขก็ปัญหาก็คือซ้ำๆ
ครับ ครับ
แต่รายได้ของมันจะไม่เท่าเดิมรายได้ของมันก็จะมากขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ
นั่นก็คือเรามองว่า Giffarine ยิ่งทำนานรายได้ของเราก็ยิ่งเยอะขึ้นนี่คือเสน่ห์ข้อแรกที่เรามองว่ามันแตกต่าง
ใช่ครับ แตกต่างครับ
จากหลายๆธุรกิจ
ใช่ครับ
เพราะบางธุรกิจนี่ยิ่งกิจการใหญ่ปัญหาเยอะแต่พี่มองว่าจริงปัญหามันก็มีอยู่เท่าเดิมแหละแต่ยิ่งทำไปนานๆเข้าเนี่ยมันเหมือนกับเราสะสมเครือข่ายรายได้ของเราก็มากขึ้นนะครับจากประสบการณ์พี่มองว่าความแตกต่างระหว่าง
ปวดหัว ครับ ใช่ครับ มากขึ้นครับ
กิจการ Giffarine นะซึ่งหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็น network marketing อ่ะมันหลายคนบอกขายตรงพอได้ยินคำนี้บางคนกลัว
ครับ ครับ
บางคนกลัวพี่คิดว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงกลัวธุรกิจขายตรง
คือโดยนิสัยของคนไทยส่วนมากนะครับจะกลัวงานขายคำว่าขายเนี่ยเขาจะกลัวมากเลย
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเขาได้รู้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะแก่นแท้ของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เราไปเดินขายของ
ครับ
ไม่ใช่เราต้องตามง้อคน
ครับ
นะเขาจะนึกภาพว่าเราต้องไปง้อคนหรือเปล่าต้องไปเดินขายของหรือเปล่า
ครับ
นะฮะแต่ที่แท้จริงในธุรกิจนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค
ครับ
นะเหมือนกับห้างร้านทั่วๆไปที่เขาเปิดกิจการ แล้วก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะหลักการเดียวกันก็คือว่าธุรกิจของเราก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องไปง้อใคร
ครับ
ถ้าเราพูดให้เขาเข้าใจว่าเขาสามารถที่จะมีรายได้ตรงไหน
ครับ
นะเขาสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มและมีความมั่นคงอย่างไร
ครับ
นะผมว่าเขามองเห็นครับ
ขึ้นอยู่กับตัวผู้นำเสนอ
ใช่ครับ
ถ้าผู้นำเสนออะไรที่น่ากลัว
ใช่
ธุรกิจนั้นจะดูน่ากลัว
แล้วก็ภาพลักษณ์ในการที่ไปหาเขาด้วยนะครับว่าเราไปหาเขายังไงถ้าเราหิ้วของนะฮะถ้าเราเอาของไปเลยอย่างเงี้ยนัดหมายแล้วปุ๊บไปปุ๊บพร้อมสินค้าเอาของไปสาธิตเลยแล้วก็จะนำเสนอเลยเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็อาจจะกลัวตรงนี้ว่าเขากลัวจะไปทำแบบนี้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องเช็คดูว่าเขาสนใจเรื่องธุรกิจหรือเขาสนใจเรื่องสินค้า
ครับ
ถ้าเขาสนใจเรื่องสินค้าเราก็สามารถที่จะเอาสินค้าเข้าไปแนะนำเขาได้แต่ถ้าเขาสนใจในเรื่องธุรกิจเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาอะไรไปให้มันยุ่งยาก
พูดง่ายๆก็คือถ้าเราจู่โจมมากเกินไป
ครับเขากลัวครับ
คนกลัว ดังนั้นต้องแยกให้ออกว่าเขาไม่ได้กลัวธุรกิจขายตรงเขากลัวการขาย
ครับ
ไม่ได้กลัวธุรกิจในขณะเดียวกันเขาไม่ได้รู้สึกกังวลใจมากไปกว่าการถูกจู่โจม
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดเราจู่โจมแบบชนิดไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย hard sell อ่ะ
ฮะ
Hard sell เกินไปยัดเยียดสินค้าเกินไปอันนี้น่ากลัวแน่
น่ากลัวครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่างานเนี้ยคนไม่ได้กลัวธุรกิจแต่คนกลัวคนที่มาชวน
ใช่ครับว่าเราไปแบบไหนถ้าเราไปแบบเซลแมนเนี่ยเขายิ่งไม่เอาเลยนะครับ
ว่าเราไปแบบไหน
นะฮะ
เพราะเขากลัวว่าเราจะต้องไปทำแบบนั้นหมายว่าเขาต้องไปทำตัวแบบเซลส์แมนเหมือนเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับทีนี้บางคนพอทำธุรกิจนี้เอาล่ะยังไม่ทันลงมือทำเลยนะพี่ตั้งคำถามแล้วพี่ถ้าสมมติผมชวนไปสักพักแล้วผมหมดคนชวนขึ้นมาล่ะถึงทางตันแล้วทีนี้ไม่รู้จะชวนใครเกิดหมดคนชวนแล้วธุรกิจนี้ผมถึงทางตันผมก็ไปต่อไม่ได้สิพี่ประสงค์เคยเจอคนพูดแบบนี้หรือถามแบบนี้ไหม
เจอบ่อยครับ
เจอบ่อย
นะฮะ
ยังไม่ทันทำเลยเนาะแล้วก็บอกว่าพี่เกิดหมดคนชวนแล้วทำยังไง
ครับ ไม่รู้จะไปชวนใครอะไรประมาณนี้นะครับ
พี่มี ไม่รู้จะไปชวนใครใช่
นะมีแต่คนทำหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ
ฮะ
นะที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการติดตาม สำหรับผมเนี่ยนะครับถ้าได้คนสนใจสักคนหนึ่งเนี่ย ผมทำยังไงก็ได้ที่คือให้เขากระตือรือร้นในการที่จะแนะนำคนที่เขารู้จักให้เร็วที่สุด
อืม
นะ ไม่ต้องรอให้พร้อมอะไรให้แนะนำให้รู้จัก
ครับ
ว่าให้รู้จักตัวผมเองนะผมก็ลงไปช่วยเขาสปอนเซอร์
ครับ
ก็คือเกี่ยวคนที่1ลงไปถึงคนที่2คนที่3คนที่4 คนที่5มันก็แตกออกไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่จำเป็นจะต้องหาคนเยอะๆมา
ครับ ครับ คือความหมายของพี่ประสงค์บอกว่าการที่เราเจอคนสนใจหนึ่งคนเนี่ยเราอย่ามองว่ามีแค่หนึ่งคนจริงๆแล้วเขาอาจจะมีโอกาสรู้จักคนอื่นๆอีกเป็น10
ครับ ใช่ครับ เยอะมากครับ
ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มองให้เห็นว่าเครือข่ายเนี่ยมันไม่มีทางตันหรอก
ใช่ครับ
นะไม่ได้หมายความว่าเห็นเขาแค่หนึ่งมีแค่หนึ่งเองแต่ลืมไปว่าหนึ่งคนที่เราไปเจอเขามีญาติเขามีเพื่อนเขามีสังคม
ใช่ ครับ
ซึ่งตรงจุดนั้นเป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราไม่มีวันเจอทางตัน
ครับ ครับแล้วผมก็จะเปรียบเทียบด้วยว่า
ครับ
ถ้าเรามองว่าตันเนี่ย ร้านต่างๆที่เขาขายทีวีตู้เย็นขายรถยนต์เนี่ยนะฮะ
ครับ
สิ่งของพวกนี้มันไม่ใช่ว่าใช้เดือนหนึ่งแล้วก็หมดหมดแล้วซื้อใหม่นะต้องใช้ระยะเวลานาน
อ่า ใช่
แล้วยี่ห้อของแต่ละ ยี่ห้อก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นคนที่เปิดกิจการเหล่านี้เขามองยังไง นะเขามองว่า ตันไหม
อืม
นะเขาไม่ได้มองว่าตัน นะครับมันขึ้นอยู่ที่ว่ามุมมองด้วยนะครับอาจารย์
ครับ
นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้เขาดูว่า ธุรกิจที่ซื้อมาแล้วไม่หมดนะฮะหลายปีถึงซื้อใหม่อะไรประมาณนี้แต่สิ่ง
ก็ยังมีอยู่
ก็ยังมีอยู่แต่สินค้าของเราเนี่ยมันใช้แล้วเปลืองใช้แล้วสิ้นเปลืองแล้วก็หมดหมดแล้วก็ซื้อใหม่อยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าตันนะครับ
เหมือนกับเราขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ครับ
ทีวีบ้านหนึ่งอ่ะบางทีก็ดู10ปีนะ
ครับยังไม่เปลี่ยนเลยครับ
ซื้อมาเครื่องหนึ่งดู10ปีแต่ทำไมก็ยังมีคนเปิดร้านขายทีวีทั้งที่ลูกค้าคนหนึ่งซื้อไปแล้วอ่ะ10ปีเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
นะ10ปี แต่ในขณะเดียวกันสินค้าของ Giffarine เองก็เป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปไม่ใช่10ปีนะทุกเดือน
ใช่ ใช่ครับ
บางอย่างไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นนี่คือการมองให้ออกว่าคำว่าถึงทางตันเนี่ยผมมองว่าคงอยู่ที่จินตนาการ
ครับ
คงอยู่ที่จินตนาการนะอยู่ที่มุมมองทีนี้เรื่องของการจัดสรรเวลาเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ถามพี่ประสงค์ไปบอกเอ้ยพี่1วันพี่ทำอะไรกันบ้างนะครึ่งเช้าพี่บอกดูแลตัวเองไปออกกำลังกายกินกาแฟแต่ตอนบ่ายตอนค่ำเนี่ยเราก็ไปทำงานของเรา
มุมมองด้วยครับ ครับ
บางคนพูดอย่างนี้พี่บอกมาทำเครือข่ายเนี่ยไม่มีเวลาส่วนตัว นะมาทำเครือข่ายปั๊บเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าชีวิตส่วนตัวจะหายไปพี่เคยได้ยินคนกลัวสิ่งเหล่านี้บ้างไหม
เคยครับ
แล้วพี่มีวิธีการอธิบายให้เขาฟังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วเขาอาจจะมองเขายังไม่เข้าใจที่ลึกซึ้งนะครับจริงๆแล้วธุรกิจนี้เนี่ยมีเวลามากกว่างานอย่างอื่นด้วยซ้ำไป
ครับ อืม
นะเขาอาจจะเห็นภาพตอนที่เราออกไปทำงานแต่เวลาเขาพักผ่อน นะเช่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาหยุดนะแต่
คือเวลาเรามันสวนทางกับคนทั่วไป
สวนทางครับ ครับคือเราทำงานกับคนที่ ออกงานมา5 โมงเย็นเราก็ไปทำงานกับคน ที่ทำงานประจำส่วนมากเขาจะเห็นภาพเรากลับบ้านดึกๆอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
แต่จริงๆเวลาตอนกลางวันเนี่ยเรามีเวลาเต็มที่
อืม
อันนี้ต้องหยุดขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะไปเคลียร์ทัศนคติครับเคลียร์
มองมุมไหนด้วยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองมุมไหนพูดง่ายๆก็คือตารางเวลาการทำงานของเราไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเรามาทำงานช่วงหลังเลิกงานเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะไม่มีเวลาเพราะจริงๆเรามาเริ่มต้นเอาตอนบ่าย
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่บางคนเนี่ยหลังเลิกงานเขาจะพักผ่อนไปแล้วเขาก็เลยมองภาพแบบนี้แต่คนทำงานประจำในทีมงานพี่เนี่ยที่มาทำ
ครับ ครับ
Giffarine แล้วประสบความสำเร็จก็มีเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ
มีเยอะครับ
นั่นเป็นตัวอย่างหนึ่งว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเวลาเขาขาดหายไปใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่สังเกตดูไหมครับว่าคนทำงานประจำเนี่ยเขาทำงานกันแบบไหนทำไมเขาถึงทำงานประจำก็ได้ดีและทำ Giffarine ก็ประสบความสำเร็จ
เขาก็แบ่งเวลานะครับว่า ช่วงเย็นเนี่ยระยะเวลา5 โมงเย็นเนี่ยเขาไม่ทำโอทีแล้วเนี่ย เขาจะนัดหมายใคร
อืม
การนัดหมายก็สำคัญนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่มีการนัดหมายล่วงหน้าไม่มีการวางแผนล่วงหน้าเลยเนี่ยฮะผลของงานมันก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
อืม
นะฮะคนที่ทำงานประจำเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากจะฝากไว้ก็ตรงที่ว่า นัด prospect หรือนัดผู้มุ่งหวังเนี่ย
ครับ
พยายามให้ upline คนที่เขาทำธุรกิจนี้เนี่ย เป็นอาชีพหรือว่า24ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ครับ
นะ ลงไปช่วยนะครับใช้ upline ให้มากที่สุด
ครับ
นะครับให้ upline ไปช่วยนะครับ
เอาละครับนี่ก็คือเสี้ยวหนึ่งของการทำงานในชีวิตของพี่ประสงค์นะครับแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูเรื่องราวของความสุขและวันสบายๆของผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจของ Giffarine กันบ้างเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ
ธุรกิจนี้เริ่มต้นจุดไหนก่อน
อืม
นะครับนะมันจะแตกต่างกับอาชีพอย่างอื่นหรือธุรกิจอย่างอื่นนะครับว่าธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยเราต้องมีทุนเยอะเราต้องหาทำเลเราต้องจ้างลูกน้อง
ครับ ครับ
นะอะไรต่างๆเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยแต่ว่าในธุรกิจนี้เนี่ยเริ่มต้นก็คือว่า ขอให้เราเป็นคนเป็นนักฟังนะครับนะมาเรียนรู้กับผู้รู้ซะก่อน
ครับ
นะครับแล้วค่อยเริ่มต้นนะครับ